ผมบอกงี้พี่หลักการซื้อที่นอนมันมีอยู่ไม่กี่หลักอยากได้อะไรบอกกดหนึ่งเด้งสี่กดลงไปนิดทะลุด้ามบอกได้ อยากได้แบบไหนบอกตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ omazz อยู่ประมาณ สองแสน ต้นครับพี่เหมาะกับพี่มากทุกคืนของพี่จะเหมือนประหนึ่งนอนอยู่บนก้อนเมฆ
อันนี้จากความรู้สึกจริงๆนะ
ครับ
ไม่ได้ตอแหลพูด นุ่มกว่าที่นอนผมอีก ลาลาลา
เดี๋ยวครับพี่ มาทำไมครับเนี่ย
เอ้า ผมจะเข้าไปข้างในไง
เข้าไม่ได้ครับพี่
เฮ้ยคุณคุณคุณหลบไปคุณอย่ามาผมจะเข้าไปดู
ไม่ได้จริงพี่ผิดที่หรือเปล่าครับ
ผิดที่เรื่องอะไรคุณ
ที่นี่มันไม่ใช่สอนอทองหล่อนะครับพี่
อะไรนะ
ที่นี่ไม่ใช่สอนอทองหล่อนะครับ
ที่นี่ไม่ใช่สอนอทองหล่อคุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมดูแลที่นี่ครับ
ดูอะไรนะ
ดูแลที่นี่ครับ
ไปดูแลลิ้นให้ดีก่อน ลิ้นเต็มปากหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลให้ค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อพอดีว่าผมเนี่ยอยากจะมาดูที่นอนครับเขาบอกว่าที่นอน
ได้เลย
เอกลักษณ์เนี่ยเป็นที่นอนที่ดีแล้วผมเนี่ย
แน่นอนค่ะ
มีปัญหาเรื่องการนอนอยากจะได้ที่นอนดีๆแบบว่าเอาแบบไม่ปวดหลังและที่นอนนุ่มที่นอนนิ่ม
ของเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดฝั่ง dealer เลยจะมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกมากๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักๆอย่าง
อ่า
omazz dunlopillo นะคะโลตัสอะไรอย่างเงี้ย
โทษนะฮะ อันนั้นเขาติดไลฟ์สด
ใช่อันนี้ไรประจำอยู่แล้วค่ะ
แต่ดูแล้วตอนนี้เหมือนผมติดอยากจะคุยกับคุณไม่อยากคุยกับคนอื่นเลยครับผม นะฮะที่นอนนี่มีประกันไหม
ประกันอยู่แล้วค่ะโดยตรงจากแบรนด์เลยเต็มเวลาเลย
มีไหม อ๋อ แล้วคุณมีแฟนหรือยังครับ
คะคะ
มีแฟนหรือยังฮะ
ต้องผ่านพี่ชายก่อนพี่ห่วง
ห่วงเหรอฮะนี่ขนาดผมคุยคุณตั้งนานเขายังยืนไลฟ์สดอยู่เลย
ติดลูกค้านิดนึงค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเบนพาไปลองนั่งคร่าวๆก่อนระหว่างรอคุณธันวาอันนี้เป็นที่นอน
อ๋อ ได้ไหมฮะ
omazz ค่ะดีสุดในร้านให้พี่บอลลองนอนดูก่อน
โห นี่คือที่นอนแบบไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นที่นอนไม่มีสปริงค่ะเป็นยางพาราลิขสิทธิ์จาก omazz โดยเฉพาะเลย
เด้งไหมฮะ
สุดๆเอา
ไม่คุณเบนซ์แหละ เต้นเด้งไหม
เฮีย ต้องช่วยหนูแล้วแหละ
ฮะ โอเค ขอจบไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวคุยพี่บอลก่อนสวัสดีครับพี่
ไม่งั้นหนูได้เมลอนแน่ๆหล่ะอันเนี้ย ตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาจีบไม่หยุด
เดี๋ยวนะ
ครับ
เลย
อะไรนะครับ
ตั้งแต่เข้ามาจีบไม่หยุดเลย
คุณบอกว่าตั้งแต่เข้ามาจิตคุณไม่หยุดใช่ครับ
ผมผมบอกให้พี่น้องผมมีดีกว่านั้นมีผีเสื้อตรงหน้าพุงด้วยหน้าพุงด้วย
ตรงหน้าพุง <laughs> ปกติจะหน้าท้อง
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวนะอันนี้คุณธันวาโอ้ย
ใช่ครับสวัสดีอีกครั้งครับพี่
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ดูทรงแล้วนะฮะดึกๆน่าจะอยู่แถวตามเอ่อตามผับตามเล้านะฮะ
ใจเย็นพี่
เที่ยวไหมเที่ยวไหม
นิดหน่อยพี่
เอาดีๆ
ครับครับ
นิดหน่อยที่ไม่ไป
คุณรู้จักแถวมอนติคาโลอะไรอย่างงี้ไหม
ชอบไปทางอาหรับพี่
ดูไบ
เอ้ยพี่ใจเย็น ดูใน YouTube มา
ศึกษาอย่างดี
ศึกษาอย่างดีพี่
เอางี้ดีกว่าวันนี้ผมมีปัญหาเรื่องการนอนผมอยากได้จะได้สิ่งที่ดีให้กับชีวิตวันนี้คุณธันวาแนะนำผมได้ไหม
ครับ ได้พี่มาอยากได้อะไรบอกกดหนึ่งเด้งสี่กดลงไปนิดทะลุด้ามบอกได้ อยากได้แบบไหนบอก
กดหนึ่งเด้งสี่คืออะไรฮะ
เวลาพี่พลิกตัวปุ๊บพอมันยุบที่นอนจะต้องรองรับช่วงหัวไหล่สะโพก
ครับ
หลังและต้นขา
ครับผม
ไม่ให้มันมีอาการเหน็บชาหรือวะ
หรือว้า
หรือล้า
หรือละ
ผมบอกงี้พี่หลักการซื้อที่นอนมันมีอยู่ไม่กี่หลัก
หนึ่ง
ต้องรู้ขนาดก่อนว่าจะเอาไซส์ไหนนี่คือหกฟุต
อ่าหกฟุต
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ครับ
คือห้าฟุตและหนึ่งร้อยแปดเซนคือสามฟุตครึ่งเพราะต้องบอกก่อนว่าพี่บางคนเนี่ยอยากจะได้ในส่วนของนอนสองท่านบางคนอยากจะให้น้องนอน
น้องนอน
ใช่น้องนอนไม่หลับ หัวใจกระซับกระซ่าย
อ่ะส่วนมากคนที่มาซื้อที่นอนเนี่ยที่อยากเปลี่ยนที่นอนคืออะไร
หนึ่งเลยคือปวดหลังสองที่ลองลงมาคืออยากได้ที่นอนที่ดีกว่าเดิมหรือขึ้นบ้านใหม่ เช่นที่นอนมันแข็งไปก็ต้องปรับให้มันนุ่มลงมันจะได้ลดการเหน็บชาล้าและมัน curve ตามรูปหลัง หรือที่นอนมันนุ่มไปก็ต้องปรับให้มันแน่นเสมอกับหลังให้มัน curve ตามกระดูกสันหลังให้มันตรงจุดเสร็จปุ๊บค่อยมา scope ถึงเรื่องงบประมาณ และมารุ่นที่สำคัญนะครับพี่บอลแนะนำให้ซื้อที่นอนมีแบรนด์แบรนด์ที่เห็นได้ทั่วไปตามพวกเคาน์เตอร์แบรนด์เคาน์เตอร์ห้างต่างๆมีหลายสาขามีหลายช่องทางเคลมผ่านทางไหนก็ได้ไม่หายไปไหนแถมประกันสิบปีเหมือนเราซื้อที่นอนมาแล้วก็ยังซื้อความสบายใจความน่าเชื่อถือว่าประกันของเราใช้ได้จริงครับพี่บอลแต่วันนี้พี่โชคดีมาก
โชคดีไง
มีนายเหนือหัวเนี่ยส่งโปรโมชั่นมาให้
โปรโมชั่นคือ
ผมบอกให้ใครกำลังจะซื้อที่นอนที่ดีที่สุดในประเทศไทยพี่ต้องดูแบรนด์หลักๆถ้าซุปเปอร์คาร์ที่นอนคือ omazz
คืออย่าบอกว่าที่เราเห็นอยู่นี่คือ
แบรนด์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ
มันดีจริงหรือเปล่ามันต้องลองที่วะ โอ้ยโอ้โห
ขนมไหม
โอ้โห
เพชรน้องผมด้วย
ขอบคุณมากนะครับผม
บริการทุกระดับประทับใจ
ดีมากเลยฮะ
ดีใช่ไหมคะ
สุดยอดเลย
ชอบตัวนี้เลยไหมคะ
ตอนนี้ผมสนใจที่นอนมากกว่าคุณอีกครับผมเพราะที่นอนมันดีจริงนุ่มจริง
ตัวนี้ข้างในนะคะจะเป็น omazz Taratex เป็นยาง Taratex ห้าชั้น เขาเรียกว่ามีค่า ไอ แอล ดี หรือว่าค่าความหนาแน่นที่แตกต่างกัน ทำให้มันมีความ smooth มากๆ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ omazz เลย เป็นตัวแบบ signature ของเขาเลยค่ะ
อยู่ประมาณ สองแสนต้นครับพี่เหมาะกับพี่มากทุกคืนของพี่จะเหมือนประหนึ่งนอนอยู่บนก้อนเมฆ
อันนี้จากความรู้สึกจริงๆนะ
ครับ
ไม่ได้ตอแหลพูด นุ่มกว่าที่นอนผมอีก
แล้วที่สำคัญนะพี่นอนไปแล้วเนี่ยโครงสร้างการระบายอากาศเย็นมากใครว่ายางพาราต้องร้อนนี่ไม่ร้อนครับพี่
คือนุ่มแต่ไม่จม กระชับไม่กระด้างถึงราคามันจะสูงแต่มันต้องยอมแลก
คือคืออย่างนี้พี่โดย concept ร้านผมอะผมจะบอกลูกค้าทุกคนนะถ้าวันนี้พี่จ่ายเงินหลักแสนหรือสองแสนอันนี้ตามงบประมาณแล้วแต่คนนะแต่พี่ใช้ทุกวันมันคือคุ้มการที่ซื้ออย่างเงี้ยมันคือการซื้อคุณภาพให้กับชีวิตของตัวเองนะครับ
ยังอยู่ใช่ไหมคะ
เขาฝันอยู่พี่คืนนี้จะเรียกเบอร์อะไร
เฮ้ย
ครับ
ดีจริง
อย่างตัวเนี้ยประกันสิบแปดปีพี่จะนอน
แปดปี
พี่จะนอนยังไงก็ได้จะตีลังกานอนเปลี่ยนซ่อมเคลมดูแลให้ on-site service
แล้วถ้าผมอยู่ไม่ถึงสิบแปดปีล่ะเรามีลดหย่อนอะไรไหม
พี่สามารถทำเป็นมรดกให้เด็กรุ่นหลานต่อไปได้ครับพี่ เด็กนะเด็กเด็กรุ่นหลานต่อไปได้
เอาเอา เอาเป็นลูกดีกว่า
ลูกหลานนะพี่
ลูก ลูกเด็กเล็กแดงเออ
โอเคผมผมต้องขอโทษที่
เด็กมาโพร่งๆเลย
คำคำพูดผมบางทีมันตะกุกตะกักนิดหน่อย
ใจหายแวบ คุณตั้งใจ
เอาจริงเหรอพี่ขอโทษขอโทษใจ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 มันมุ่ง
ครับ มีตัวอื่นที่ผมเทสอีกไหม
อันเนี้ยมันคือตัวท็อปเดี๋ยวเราลองมาดูที่มันสอดคล้องที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ามีตัวไหนที่มันคุ้มค่าในราคาที่ย่อมเยาวกว่าไหมถ้ามันว้าวอ่ะถูกใจก็ไม่มีอะไรว่าแพง มาดูสองตัวนี้ผมบอกให้มันคือที่สุดของที่นอนที่รองจากตรงนั้นสำหรับคนที่มี budget รองลงมาหน่อย
ครับ
อยากได้ราคาไม่สูงมากพี่ลองจับดู พี่ลองจับ
จับแล้วเป็นเป็นไง
ลองนับ
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
อีกนิดนึงพี่ถลอกแล้ว
ดูที่ว่าเขาจะเหนื่อยกันตอนไหน เริ่มไม่มีเสียง
หายไปแล้ว
ถ้าวันนี้พี่บอกว่าพี่อยากได้นุ่มดูดวิญญาณทุกอย่างบนความสบายมันคือตัวนี้มันเป็นตัวนำเข้า ยี่ห้ออื่นสเปคนำเข้าคือเอาสเปคมาประกอบบ้านเรา
ครับ
แต่ตัวนี้กับอีกตัวนึงคือเป็นตัวนำเข้าคือนำเข้ามาทั้งคู่เลยทำให้เวลาพี่นอนลงไปมิติการนอนจะไม่เหมือนของในบ้านเรานะครับ
แตกต่างกันเลย
แตกต่างตัวนี้สปริง ห้าพัน กว่าตัว อ่ะ
ห้าพันกว่าตัว
แบ่งเป็นโซนตัวนี้มันมีการเสริมตรงกลางให้มีความแน่นด้วยนะครับทำให้รองรับสังเกตพี่ลองนั่งดูหัวจะนุ่มท้ายจะนุ่มมีความหอมรันจวนนะครับจากขนแกะเพราะมีขนแกะอยู่แล้วด้วย
อ๋อเหรอ
ช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้แบ่งโซนตาม moment การนอนทำให้เวลาพี่นอนลงไปเนี่ยช่วงหลังเนี่ยมันอยู่ตรงกลางที่นอนเนี่ยมันจะเต็มกระชับรับรูปหลังทั้งหมดแต่เวลาพี่นอนตะแคงทางด้านข้างเนี่ยเบสทางด้านคอจากมาตรงหัวไหล่เนี่ยมันอยู่ในกึ่งของทางด้านบนทำให้ไม่มีแรงกดทับ smooth มากอันนี้คือในส่วนของ สปริงนะ
อันนี้จะเป็น Pocket Spring ห้า โซน แล้วก็เป็นระบบ Coil in Coil ซึ่ง Coil in Coil เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ omazz ด้วย มีเจ้าเดียวเลยไม่มีใครเหมือนแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญขนแกะที่บอกว่าเสริมจะเป็นขนแกะไม่ใช่ของไทยด้วยนะคะ จะเป็นขนแกะเมอริโนจากประเทศอิตาลีเลย ซึ่งเขาจะขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มละเอียดมากๆ ที่สำคัญอยากได้ยางพารา omazz ในนี้มีเหมือนกันเป็นทาราเทค รวมถึงมี cool gel ด้วย ผ้าหุ้มข้างบนเนี่ยไม่ใช่ผ้าธรรมดา อันนี้เป็นผ้าที่ทอจากเส้นลายเลยอน ก็คือจะมีความเนียนละเอียดแล้วก็เย็นด้วย ที่สำคัญตัวนี้ประกัน สิบห้า ปีค่ะ นานเหมือนกัน
แต่ถ้าวันนี้มาน้องพี่รู้สึกว่าอยากได้มีความแน่นๆหน่อยแต่อยากได้ความ smooth อยากได้การรองรับเน้นเรื่องของความกระชับแล้วพี่ไม่อยากได้ยางพาราหนึ่งแม่งหนักแม่งเหม็นแม่งร้อนพี่ดูตัวนี้เทคโนโลยีใหม่มีออกซิเทคพี่โดดมาเลย โดดกระโจนอ่ะพี่กระโจนเหมือนตอนพี่
จริงดิ
ค่อมอ่ะ คล่อมอะ
เข้ามาอะไรครับ
มอไซค์พี่
อ๋อ
ครับ อ่ะเห็นไหม
เออ
feeling มีความ contrast และมีความแตกต่างแต่ตัวนี้จะมีตัวโฟมโครงสร้างที่เป็น Oxytec มาให้ทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วได้เรื่องของความเย็นพี่เบาเนี่ยยกลอยมาเห็นไหม
มันตอบโจทย์ในการนอนจริงๆนะคุณผู้ชม
พี่ลองจับดูอีกครับ
เออ เฮ้ย
เห็นไหม
เอาอีกแล้ว
นี่พี่เขาเรียกปาฏิหาริย์แห่งการนอนนี่ไง
เอาอีกแล้ว ไอ้งวดหน้าผมถ่ายก็มาดิครับคุณว่างไหม
ครับพี่
ฟ็อกเซนตัวเนี้ยจะเป็นที่นอนไม่มีสปริงเหมือนตัวแรกที่ลองเลย แต่ว่าตัวเนี้ยสำหรับคนที่ชอบความ firm ขึ้นนิดนึง จะมีการเสริม Taratex ให้ สอง ชั้นด้านบน เป็นยางของ omazz เหมือนกันค่ะ เป็นยางเซลล์เปิดที่ทำให้มันมีความนุ่ม แต่ยังมีความแน่นรับตัวได้อยู่
พูดขนาดนี้ผมขอนอนสักหน่อยได้ไหมคุณธันวา
ยินดีพี่ลุยเลย
โอเค
ลองนอน
ลาลาลา โอ้
พี่บอลคะ พี่บอลตื่นได้แล้วค่ะ
คุณเบนซ์อือหือผมยังอยากนอนอยู่เลยคุณเบนซ์
ตื่นได้แล้วค่ะพี่บอล
โอ้ยผมงงเงียเลยคุณเบนซ์ครับอืม เอ้ย
สวัสดีครับ ตื่นหรือยังครับพี่เป็นไงครับพี่ โอเคนะครับพี่
โหแล้วเสียงคุณเบนซ์ผมก็เรียกคุณเบนซ์
เป็นไงพี่เลือกได้หรือยัง
โอ้ย
โอ้ยพี่ใจเย็น
ใจหายแว่นโอ้ยยมทูตมารับกู
เป็นไงพี่เลือกได้หรือยังครับ
มันดีอะแต่อยากจะว่า มีตัวอื่นอีกไหมฮะ
เดี๋ยวยังมีตัวอื่นแนะนำเพิ่มเติมอีกค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไป ไป
อืม
ไป ไป
ไอ้สามตัวนี้
ไปเออไป
ไปเราอะไป
รุ่นนี้เลยค่ะพี่บอลพิเศษที่สุดเลยคือ Lotus รุ่น Sorrento นะคะ เป็นที่นอนระบบ Privacy Tech ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรจาก Lotus โดยเฉพาะเลย นอกจากจะมีการแบ่งป้องกันการสะเทือนซ้ายขวาแล้วเนี่ย ที่นอนตัวนี้ยังมีการแบ่งโซน ห้า โซนจากหัวถึงท้ายที่นอนด้วย เพื่อรองรับน้ำหนักที่แตกต่างกันไปเวลากดลงบนที่นอนนะคะ ตัวนี้มีครบจบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น Cool Gel Memory Foam นะคะ ขนแกะมี Taratex Latex ด้วย ที่สำคัญหุ้มผ้าเป็นผ้าเรยอนผ้าเยื่อไผ่ระบายอากาศได้ดีเหมือนกันเลย แล้วก็ตัวนี้ประกันยาวนานถึง สิบห้า ปีเลยค่ะ รุ่นต่อไปนะคะคือ elledecor ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆตอนนี้เลย เป็นรุ่นคามิลนะคะ รุ่นนี้จะเป็นที่นอนสปริงเอมมาคอยแน่นอนว่าเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง elledecor เลยเหมือนกัน ด้านบนจะเสริมด้วยชั้น Performance Foam นะคะ ที่สำคัญมีระบบ Anti Pressure หรือว่าระบบกระจายแรงกดทับด้วย ที่นอนตัวนี้หนาถึง สิบสองจุดห้า นิ้วเลย แล้วก็มีประกันให้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่นอนสำหรับคนที่ชอบนอนออกแน่นๆหน่อยเป็นที่นอนไม่มีสปริงนะคะเป็น dunlopillo รุ่น Nottingham ค่ะฐาน base ด้านล่างเนี่ยเป็น Firma Latex Core นะคะเป็นยางพาราที่ผ่านกรรมวิธีเฉพาะของทาง dunlopillo เพื่อให้เกิดความแน่นด้านบนเนี่ยเป็น Tara Silver Latex Topper นะคะเป็นยางพาราเซลล์เปิดที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษเลยแล้วก็แน่นอนตัวนี้ประกันสิบปีเหมือนกันค่ะหรือถ้าใครอยากจะอัปเกรดให้เป็นรุ่นที่ดีขึ้นนะคะอยากได้สเปคแบบนี้แหละแต่ว่ามีความนุ่มผิวที่มากขึ้นรองรับหลังได้มากขึ้นนะคะแนะนำเป็น dunlopillo รุ่น Etasi ค่ะจะเป็นฐาน base ด้านล่างเป็น Firma Latex Core เหมือนกันแล้วก็ด้านบนเป็น Tara Silver Latex Topper จากอังกฤษเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ประกันยาวนานถึงสิบสองปีเลย สำหรับใครที่อยากได้สเปคประมาณนี้เลยแต่ว่าราคาย่อมเยาลงมาอีกเราก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะไปต่อกันที่ Lotus รุ่น New Merlot เลยตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งพัฒนาขึ้นมาเลยค่ะฐานด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัว Miracle Foam นะคะหรือเรียกว่ายางพาราสังเคราะห์เนาะส่วนตัวด้านบนเนี่ยก็จะเป็น เอช ดี Comfort Profile Topper แน่นอนว่าตัวนี้มีระบบ Multi Zoning ด้วยก็คือแบ่งพื้นที่กระจายน้ำหนักตัวนี้ประกันสิบปีเหมือนกันค่ะต่อไปสำหรับคนที่ชอบนอนแน่นมากๆเลยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ dunlopillo รุ่น New Corby ฐานด้านล่างเนี่ยจะเป็น Extremo Base Core นะคะเป็นโฟมสังเคราะห์ที่ผ่านกระบวนการอัดแน่นพิเศษจากทาง Dunlop เลยนะคะแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมี Extremo Foam อีกชั้นหนึ่งเพื่อรองรับสรีระร่างกายให้ดีขึ้นค่ะตัวนี้ก็ประกันสิบปีเหมือนกัน
ผมตัดสินใจแล้วฮะผมจะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง
อืม ครับ
ผมเลือก ตัวนี้เลยฮะ
โอ้โห พี่คิดถูกนะพี่ดีมาก perfect
ทุกอย่าง นอนครบจบดีจริงๆรูดเลย
ส่ง
แล้วก็จัดส่งให้ผมด้วย
ได้พี่
วันนี้ครับขอบคุณนะฮะคุณธันวามากๆเลยนะครับผม
คุณครับ
ที่ให้คำแนะนำนะครับกับผมได้ความรู้เยอะมากเลยมากันได้เลยนะครับทุกคนฮะที่เอกลักษณ์นี่เลยนะครับมีทั้งหมดห้าสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาราชพฤกษ์สาขาเลียบด่วนรามอินทราสาขาศรีนครินทร์สาขาเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกและสาขา เอ็ม บี เค ครับผมใครสะดวกแถวไหนเข้าไปที่สาขานั้นได้เลยนะครับของเขาดีจริงๆบอกได้คำเดียวโอ้ก็มาดิครับ
สำหรับแฟนๆพี่บอลนะครับแฟนๆก็มาดิครับ
ครับผม
สำหรับพี่ๆที่เห็นคลิปตรงนี้อยู่ผมธันวายินดีนะครับให้ความรู้และคำแนะนำไม่ว่าพี่จะปวดหลังอยากได้สุขภาพการนอนที่ดีขึ้นจะขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าพี่จะต้องการสเปคแบบไหนปล่อยให้เป็นปัญหาให้ผมธันวาจัดการให้เบียดบี้ให้พี่ได้ราคาที่ดีที่สุดเพื่อให้ตอบโจทย์ความคุ้มค่าของพี่ให้ได้มากที่สุดอย่างแน่นอนครับ
อ่า บอกได้คำเดียว ที่นอนเอกลักษณ์รับจบ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่อีกนิดนึงมีน้องอีกคนนึงขอมาเสียบหน่อยสุดหล่อ พี่บอลรับไปด้วย
มาทำอะไรครับเนี่ย
คือดีไฮจีนิกอะครับ เราเป็นแบรนด์ที่ยืนหนึ่งเรื่องความสะอาด พร้อมฟื้นฟูสุขอนามัยแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นที่นอน พรม โซฟา หรือว่าจะเป็นผ้าม่าน ด้วยนวัตกรรมจากประเทศเยอรมนี ซึ่งได้รับการรับรองผลและความปลอดภัยจาก อี คาร์ ซึ่งคือองค์กรวิจัยโรคภูมิแพ้ยุโรปนั่นเองครับ
คืออย่างนี้พี่ในดีไฮจีนิกตรงเนี้ยเขาทำรูปแบบในการทำความสะอาด cleansing ที่นอนพี่บอลนอนไปบางทีมีสุนัขมีเศษฝุ่นผงเศษเนื้อตกลงบนที่นอน
ถูก
เห็นไหมพี่
เราไม่เห็นว่ามันเล็กจัด
แล้วในทางกลับกันเอาที่นอนไปซักตากแดดได้ไหมพี่
ไม่ได้
นี่แหละพี่คือบริการของดีไฮจีนิกที่จะรับจบทำให้ที่นอนเก่ามีฝุ่นเป็นที่นอนใหม่ลูกเด็กเล็กแดงใครที่เป็นโรคภูมิแพ้
อืม
ก็สามารถเคลียร์จบครบที่เดียวแล้วในคลิปนี้ถ้าใครเห็นซื้อวันนี้นะครับรับคูปองเอาไปใช้ได้เลยรับคูปองไปแล้วยังไม่ใช้จะแจกจ่ายให้ใครไปใช้จะนัดอีกเดือนหน้าสองเดือนสามเดือนเป็นปัญหาของพี่แต่วันนี้เนี่ยอยากมอบข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับพี่นะครับเวลาลูกค้าที่มาซื้อแบรนด์ที่นอนโลตัส omazz Dunlop หนึ่งสิทธิ์หนึ่งท่านหนึ่งใบผมให้บริการหนึ่งครั้ง
ครับ เฮ้ยดีนะ
อ่ะ
ซื้อดูแลทำความสะอาด
ครับ
cleansing ให้คุณ
ย้ำนะครับถ้าใครจะซื้อที่นอนสามแบรนด์นี้คือสามแบรนด์หลักที่เป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทย
ครับ
โลตัส omazz Dunlop พี่สามารถดูสเปคเทียบราคาและพี่จะได้ทราบครับว่าที่นอนที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดมันเป็นยังไงเพราะทุกอย่างเนี่ยมันคือวิทยาศาสตร์ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแต่ไม่อยากเจ็บปวดเรื่องที่นอนไว้ใจผมธันวาและที่นอนเอกลักษณ์มาได้เลยครับห้าสาขาตรงนี้เลย เชียบ
เอ้สำหรับน้องๆ พี อาร์ นะเจอเขาบอกเขาได้เลยพี่ธันวาหนูอยากได้ที่นอน
ครับครับ